ของ
สวัสดีครับพี่โทนบางแคเฮ้ยผิดช่องวะพี่
ของ เดี๋ยวนี้หน้าผมหล่อเหมือนพี่โทนเลย ตอนนี้พี่โทนโคตรหล่อเลยนะบอกให้ ไม่รู้จะหล่อประหลับประเหลือไปขนาดไหน วันนู้น
handsome มาก
วันนั้นเจอ คุณโทนบางแค
คนละทรงเลยนะ
ผม สมัยก่อนผมเนี่ย คุณโทนเนี่ยเขาซ้อนมอเตอร์ไซค์ผมนะกลับจากตลาดไทยนรงค์เล่าให้ฟังหำๆไปขำๆไป
เฮ้ย
อาจารย์โทนเนี่ยนะ เขาชอบใส่นาฬิกาจีช็อค
อ๋อ
เขาจะไม่ค่อยใส่เอ้ยของขวัญให้คุณนะ
สีสันหน่อยใช่ไหม
นะเขาจะจะไม่ค่อยได้ใส่ไอ้นาฬิกาพลาสติกเหมือนทุกวันนี้นะ เพชรล้อมๆอะไรอย่างเงี้ยนะนะแต่ก่อนเขาจะใส่นาฬิกาจีช็อคนะผมเองยังยังซื้อของแกมาเรือนหนึ่งเลย ยังเก็บไว้อยู่เลย
โอ้โห
นะ ถ้าทุกวันนี้ผมหล่อได้แบบอาจารย์โทนนี่นะผมจะดีใจมากเลย ผมบอกเฮ้ย เออเฮียครับเฮียโทนครับทำไมเฮียโทนฟันขาวอย่างเงี้ยฮะ <laughs> ฟันเป็นแสงนีออนออกมาเลย โหพี่พี่ต้องไปทำอันนี้ อะไรไม่รู้ภาษาอังกฤษผมจำไม่ได้
วี วีเนียเหรอวี
เออนั่นนะไป แล้วฟันมันก็จะขาวพี่โอ้โห
แล้วแต่ก่อนขี่มอไซค์นี่ใครเป็นคนขี่อะใครเป็นคนซ้อน
ผมเนี่ยขี่ซ้อน บิดไปตัวพี่เขาก็หนัก ยางก็อ่อนๆหน่อยขี่มันก็จะล่อนๆหน่อยโอ้โหพี่ขี่ดีดิโอ้โห
แล้วก็
ทักท้วงผมเลยนะ โอ้โหยี่สิบกว่าปีมั้ง อาจารย์โทนเขายังเด็กๆอยู่เลยตอนนั้นนะโอ้โหพี่แม่งโคตรซิ่งเลยว่ะ ยกล้อไป
น้ำหนัก
เอาเอาสนุกสนานไปนะนะ นะครับ
เห็นภาพเลย
เห็นภาพป่ะ
เห็นภาพ
เรื่องจริงเรื่องจริงเรื่องจริง
คนขับกับคนซ้อนเลยคนละไซส์
เรื่องจริงเรื่องจริง นะก็ก็ นั่นแหละนะครับ
พี่โทษ
แต่จริงๆดีนะทุกวันนี้ผมว่าดีนะเขาผมว่าจันโทนเขาดูแลสุขภาพดีขึ้นนะตั้งแต่ไปเริ่มกินกินไวน์กินอะไรติดไปบ้างหมดแล้ว ขอบคุณมากดีครับนะสุขภาพดีหล่อเหลาเอาการเชียว
อ่า
เป็นห่วงอย่างเดียวอะ เป็นห่วงว่าจะได้เพิ่ม
อะไร
ไม่ใช่ตังค์นะเมีย
โอ้โห
รอจัด
รอแบบ
มาเฮ้ยเปลี่ยนเรื่องเถอะนะอย่าไป เดี๋ยวพี่ชายผมทักเข้ามายุ่งเลย